คุณผู้ชมครับข่าวแบบนี้หายไปนานตอนนี้กลับมาอีกแล้วครับรถไฟชนรถกระบะครับพาญาติไปงานศพดับห้า สาหัสสอง เกิดเหตุ จากจุด ทาง ทางลักข้ามนะฮะ เออไม่ถึงว่าเขามีทางเล็กๆอยู่นี่นะฮะไม่มีไม้กั้นครับ ที่สภ.เมืองพิจิตรครับตำรวจได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุรถไฟชนรถกระบะมีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บด้วยให้ไปดูหน่อย ไปถึงก็เจอรถไฟเที่ยว ขบวนสองศูนย์หนึ่งนะฮะกรุงเทพพิษณุโลกนะครับเป็นเที่ยวขาขึ้นนะครับจอดอยู่ห่างไปประมาณสักห้าสิบเมตรก็เจอรถกระบะยี่ห้อนิสสันนาวาร่าสีดำทะเบียน ห้าหกหกเก้าพิจิตรครับถูกขบวนรถไฟฟ้าขบวนรถไฟนะฮะชนกระเด็นตกไปข้างทางในรถยนต์นั้น เป็นรถกระบะนี่นะก็เจอผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุสามศพนะฮะเป็นหญิง แล้วก็บาดเจ็บอีกสี่คนเจ้าหน้าที่กู้ชีพก็นำตัวส่งโรงพยาบาลพิจิตรนะครับต่อมามีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกสองนะฮะที่โรงพยาบาลก็ทำให้ มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยห้าศพด้วยกันครับ จากการสอบสวนทราบว่ารถไฟขบวนดังกล่าวนั้นเข้าจอดที่สถานีรถไฟพิจิตรนะครับเพื่อรับส่งผู้โดยสารตามปกติเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาจากนั้นขบวนรถไฟก็ออกจากพิจิตรเพื่อที่จะไปปลายทางที่พิษณุโลกนะฮะ เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุก็เป็นจุดตัดทางรถไฟ ไม่มีแผงกั้นครับมีรถกระบะคันดังกล่าวนี้กำลังจะไปฟังสวดพระอภิธรรมศพที่วัดราชช้างขวัญครับได้ขับตัดหน้าขบวนรถไฟก็ทำให้ถูกชนเลยนะฮะมีผู้เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากครับ สำหรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนำตัวส่งโรงพยาบาลพิจิตรนี่ก็มีนางยุวดีอายุยี่สิบเจ็ด นายปัญชยาอายุสามสิบแปดอันนี้เป็นคนขับนะฮะนอกจากนี้ก็ยังมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลพิจิตรอีกสองรายก็คือนางสมนึกอายุห้าสิบนางประสิทธิ์อายุห้าสิบแปดนะฮะ สำหรับผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนี่นะครับก็มีนางบุญส่ง สองเด็กหญิงอภิรมอายุสิบสี่นะฮะ ที่สามก็จะมีนางสาวสายฝนอายุยี่สิบเจ็ด ทั้งหมดนี้กำลังเดินทางไปร่วมงานศพนะฮะที่วัดราชช้างขวัญโดยขบวนรถไฟนั้นไม่ได้รับความเสียหายหรือว่าตกรางแต่อย่างใดนะครับ นายวินิตไวยโชติการนะครับพนักงานขับรถไฟแล้วก็นายนเรศมั่นดีพนักงานรักษารถนะฮะ ก็เล่าว่าขณะที่กำลังขับรถไฟจาก ที่จังหวัดพิจิตรมุ่งหน้าไปพิษณุโลกเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นทางข้ามแบบไม่มีเครื่องกั้นหรือว่าเขาเรียกว่าทางลักผ่าน รถกระบะนี้ขับขึ้นมาแล้วก็ตัดหน้า กระบะมันกระชั้นชิดอะนะแม้คนขับ จะมีสัญญาณไฟเปิดหวีดเตือนแล้วก็ตาม จึงพุ่งชนกลางลำรถนะฮะทำให้มีผู้เสียชีวิตนะหลากหลายรายหลายรายในขณะนั้นด้วยนะครับ โหชนกลางลำเลยนะ อืมไม่รู้เหมือนกันว่าตรงนั้นเนี่ยคือถ้าถ้าเป็นทางลักเนี่ยนะฮะ หญ้าเนี่ยทุกวันเนี้ย ฝนมันตกนะฮะหญ้านี่มันจะขึ้นเร็วมากเลยนะครับเข้าใจว่ามองไม่เห็นนะฮะ อืมมองไม่เห็นข้างทางแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาชำนาญทางหรือเปล่าอีกนะฮะ มันก็เลยมีปัญหาอย่างเงี้ยได้นะถ้าถ้าคน ใช้ตรงนี้เป็นประจำเนี่ยเขาก็ต้องชะลอรถแล้วก็มองซ้ายมองขวาก่อน <laughs> นะครับมันมีรถมาหรือเปล่านะ แต่อันนี้เข้าใจว่าขึ้นเนินไปแล้วก็พุ่งออกไปเลยนะก็เลยมีปัญหาตรงนี้นะครับ